จำถ้าจำได้ถ้าจำไม่ผิดนะ เรื่องล่าสุดที่เล่นตอนนั้นก็สี่สิวัตร กับ ใครสักคนเนี่ยนางเอกจำไม่ได้เหมือนกันเรื่องเอ่อเขาวันให้หนูเป็นสายลับ ใช่ เขาวันให้หนูเป็นสายลับ ซีศิวัตร กับ บีบีมาติกาใช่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  อ่า ก็ถือว่าพยายามให้ทุกอย่างยังคงเดิมอยู่ตอนนี้อืม
มีเทคนิคไหมพี่ลิฟทำไมแบบสิบปีก็ยังหล่อเหมือนเดิม
หาหมอครับ มันปฏิเสธไม่ได้คือยุคสมัยนี้คือ คือวัยเนี้ย เข้าเลขห้าเนี่ย มันไม่ได้เป็นวัยไม่ได้เป็นวัยเสริมสร้างไง มันเป็นวัยซ่อมแซม เพราะฉะนั้นอะไรที่ ที่เรา ควรจะ ควรจะซ่อมเราก็ต้องไปหาหมอ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากเลยฮะ ออกกำลังกายกินอาหารให้ดีแต่ที่สำคัญคือก็ต้องมีคุณหมอคอยดูแล อืม
มีทริค มีทริคอะไรเรื่องการออกกำลังกายหรือว่าคุมอาหารอะไรใด
อืมของผม จริงๆเรื่องการออกกำลังออกกำลังกายผมให้ความสำคัญแบบเยอะนะเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบชอบกิน กินเก่งเพราะฉะนั้นกินเท่าไหร่ก็ต้องเอาออกให้มากแค่นั้นใช่ มันเป็นการดูแลแบบ เขาเรียกเดินทางสายกลางมั้ง ไม่ไม่หย่อนเกินไปไม่ตึงเกินไปอะไรเงี้ยใช้ชีวิตให้มีความสุข อืม <laughs>
ๆแต่อัปเดตชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วงนี้อัปเดตชีวิตก็ ก็ยังใช้ชีวิตกับการ ถ่ายละครอยู่แล้วก็มีคอนเสิร์ตเรื่อยๆก็ยังไปกับออยอยู่ ก็ ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดต่างประเทศไปได้หมดขอให้เป็นคนจ้างไปหมดฮะ ก็ถือว่าถือว่าปานกลางครับก็คอนเสิร์ตพวกพวกผมก็ถือว่า คนคนจะคาดหวังว่าถ้าเจอลิฟออยต้องต้องสนุก ต้องเต้นต้องอะไรซึ่งนั่นเป็นความจริง คือก็ยังเต้นอยู่ ก็ทุกคนไปก็ส่วนมากจะบ่นว่าปวดเนื้อปวดเมื่อยตัวกลับบ้านกันทุกคน
ผลงานเพลงใหม่ๆ
ใช่ อะไรนะฮะ
ผลงานเพลงใหม่ๆนะคะ
ผลงานเพลงใหม่ๆยังไม่มีครับคือเคยเคยเอา เอาเพลงใหม่ๆของศิลปินคนอื่นนะนะไปร้องในคอนเสิร์ตกลายเป็นว่าคนที่มาดูเขาไม่ค่อย get เท่าไหร่ เพราะว่าเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคือเขาอยากจะมา มาสนุกกับเพลง เก้าสิบ นะเป็นการ remind เพลงแบบ ยุคยุคเมื่อก่อนที่เขายังเป็นเด็กๆอยู่ ฟังเพลงแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกจังเลยอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น ร้องเพลงเดิมสไตล์เดิม ก็ถือว่า ตอนนี้มันเป็นมันเป็นเทรนด์ที่ทุกๆจังหวัดเขาจะมีร้านร้าน เก้าสิบ ประจำจังหวัดอะเนาะแล้วก็คนที่มีกำลังซื้อส่วนมากก็จะเป็นคนที่แบบอยู่วัย วัย เก้าสิบ เนี่ยแหละคือเขาสามารถทำงานแล้ว มาดูคอนเสิร์ตได้มากินมาดื่มได้อืม ก็ ส่วนครั้งที่แล้วผมไปก็ไปไปเป็นงานเทศกาลอาหาร คือดีอย่างหนึ่งเพราะว่า คือคนลาวที่นู่นน่ะบางคนเขาไม่เคยไม่เคยดูคอนเสิร์ตลิฟออยเลย มีบางคนเขาเดินมาบอกว่าเนี่ยความฝันเขาเป็นจริงแล้วเขารอมาสามสิบกว่าปี ใช่เพราะว่าเขาไม่เคยดูเขาได้ดูเมื่อครั้งที่แล้วแล้วอย่างวันพรุ่งนี้ผมก็จะไปที่ลาวเหมือนกัน พรุ่งนี้ไปปักเซ อ่าก็จะเป็นงานเทศกาลอาหารที่นู่นเหมือนกันใช่ ใช่ก็ถือว่าแบบก็ไปเจอ เขาเรียกอะไรนะเอ่อบ้านพี่เมืองน้องอะเนาะก็คนที่นู่นก็เขาก็เขาก็ฟังเพลงเราอืม
เพื่อนบ้านนี่คือหลายประเทศไหมคะ
ที่ไปนี่ละแวกนี้ก็มีนี่แหละครับแค่แค่ลาวครับ <coughs> เขมร คุยเขาไม่รู้เรื่องนะ ใช่
มีมีมีเตรียมไปพูดภาษาลาวกับเขา
อุ้ยภาษาลาวกับภาษาไทยมันใกล้เคียงกันมากเลยนะ ใช่เวลาพูดอะไรเงี้ยคือเขาเขาพูดอะไรมาเราก็เข้าใจหมดอืมอืม แต่ลาวเนี่ยผมไปกันบ่อยนะ ไปคอนเสิร์ตโอ้ยหลายครั้งน่าจะเจ็ดแปดรอบแล้วอะ เยอะเยอะเยอะ
แต่ลิปออยก็อยู่ตลอดกาลเหมือนกันนะพี่ มีมีวิจัยไหมว่าทำไมลิปออยแบบทุกวันนี้คนเด็ก gen ใหม่ๆก็ยังเอาเพลงลิปออยไปเต้นเต้นเต้นกัน
เอ่อ น่าจะเป็นเพราะว่า พี่ออยยังหล่ออยู่ <laughs> คือกระแสของออยคือต้องยอมรับว่าเออคือใช่ แล้วคือเราเวลาเราไปคอนเสิร์ตที่ไหนเนี่ยเราจะเห็นว่าแฟนคลับของออยเยอะเยอะมาก เขาจะมาแบบ คือด้วยความเป็นตัวตนเขาด้วยแหละ ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยดีแล้วแหละคนชอบออยเยอะๆจะได้จ้างคอนเสิร์ตเยอะๆสบายแล้วด้วย ใช่ รักฮะ
เคยเห็นขึ้นเวทีเดียวกับเจเจตริน
พี่พี่เจส่วนมากจะเป็นคอนเสิร์ตที่ อาร์ เอส Grammy ครับแต่ส่วนมากที่ไปบ่อยๆเลยจะเป็นพี่มอส เป็นมอสลิปออยเป็นแพ็คนี้ แพ็คนี้เนี่ยมันมาจากคอนเสิร์ต อาร์ เอส Grammy ที่เขาจัดที่ Impact แล้วก็มันเป็นการต่อเนื่องไปว่า พอดีว่าเพลงของ Lift Oil กับเพลงพี่มอสเนี่ย มันจังหวะมันใกล้กันแล้วพอเราไปเล่นในคอนเสิร์ตด้วยกันปุ๊บมันเลยกลายเป็นแบบเอ้ยมันมันละมุนดีอะไรเงี้ยคนเลยชอบ
ก็ได้ทันกันร้องด้วยไหมคะ
ผัดกันร้องด้วยแจมกันด้วยเราได้ร้องเพลงแกรมมี่บ้างเขามาร้องเพลง อาร์ เอส บ้างอะไรเงี้ย
มันเหมือนแบบมันไม่มีค่ายไม่มีอะไร
ใช่อะ ตอนนี้ก็จริงๆมัน การการ ยุค เก้าสิบ เนาะบางทีเราจะ ไม่ค่อยอยากจะจำกัดว่ามันจะเป็นค่ายไหนค่ายไหนค่ายไหนแต่ทุกคนที่ที่อยู่ใน เก้าสิบ นะถ้าเกิดมารวมตัวจริงๆผมว่าสนุกนะ มันเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมาก อืม
เข้าไปดูคอมเมนต์ตามใน TikTok เวลาที่ออยไป เล่นมาเนี่ยเฮียก็คอมเมนต์ว่าเขาใจฟูกันมากเลยนะได้ฟังเพลง Live On
ใช่เพราะว่าบาง จริงๆเพลง Live Oil เนี่ยค่อนข้างจะหาฟังได้ยาก เพราะปกติเวลาไปไปตามร้าน เก้าสิบ ต่างๆเพลง Live Oil ไม่ค่อยมีใครไปร้องเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเป็นเพลง Live Oil มันน่าจะมาจากตัวตนพวกเรามากกว่า ใช่ใช่เพลงเต้นเพลงเร็วเพลงอะไร
แล้วไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อะไรต่าง
ลิขสิทธิ์ไม่มีปัญหาครับเราจ่ายตรงทุกงานครับ เพราะว่าคือจริงๆเราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้อยากให้มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะเนาะแต่ อาร์ เอส ตอนนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือ สถานที่ไหนที่เขาเสียลิขสิทธิ์ให้บริษัทแล้วเราก็สามารถไปเล่นได้เลยแต่บางงานที่ยังไม่ไม่ได้เสียลิขสิทธิ์เขาก็จ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้เราแค่นั้นเองก็โอเคเล่นได้
คิวคิวยาวไปถึงไหนแล้วพี่
คิวยาวปีนี้เป็นน่าจะถึงเดือนธันวาแล้วฮะ
จริงเหรอ
เดือนละงานฮะ ล้อเล่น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 ยังยังไม่มียังไม่มีแค่ประมาณสองสามเดือนมากกว่า ใช่ใช่
ๆไม่แล้วแล้วเวลาเล่นคอนเสิร์ตไปจัดคอนเสิร์ตที่ Yes Camp มาเห็นแฟนแน่น
อ๋อคือพอดีผมทำทำลานกลางเต็นท์อยู่ที่สุพรรณบุรี อยู่ที่เขื่อนกระเสียว นะ ผมก็เลยตั้งชื่อชื่อแคมป์ว่าด่านช้าง Yes Camp ครับเป็นแคมป์ที่แบบ อ่าสำหรับคนที่ชอบไปกางเต็นท์ แล้วพอดีว่ามันเป็นมันเป็นแคมป์เราด้วยไงเรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็น่าจะมีคอนเสิร์ตบ้างนะก็เลยลองไปจัดคอนเสิร์ตดู กลายเป็นว่าแฟนคลับแฟนเพลงก็ตามไปดูกัน มันก็เลยรู้สึกเอ้ยสนุกเริ่มสนุกก็เริ่มมีโปรเจกต์แรกมีโปรเจกต์สองตอนนี้ก็เลยมีโปรเจกต์สามอะไรอย่างเงี้ย
สมาชิกที่ไปเยอะแค่ไหน
ผมมันเอ่อของแคมป์เราจะเป็น private party private party คือคนประมาณสองร้อยห้าสิบ ไม่เกินสามร้อยคน
เฉพาะคนที่ไปกางเต็นท์
เอ่อกางเต็นท์ก็จะมีจำนวนจำกัดนะเช่นแบบเรารับคนกลางนอนตอนเต็นท์ได้ประมาณสักร้อยกว่าคนร้อยสี่สิบคนนอกนั้นก็จะเป็นที่แบบมาดูแล้วอาจจะนอนในเมืองหรืออาจจะใกล้ๆแถวนั้นก็ไปกลับ
แล้วแล้ว
สนุกฮะ
แล้วคิดยังไงถึงเปิดลานกางเต็นท์
เอ่อคิดยังไงถึงเปิดลานกลางเต็นท์ผมเป็นคนชอบเที่ยวตั้งแต่ยุคโควิด โควิดมันเที่ยวไหนไม่ได้ไงก็เลยบอกเพื่อนว่าไปทำไมดีวะอยากเที่ยว เพื่อนเลยชวนไปไปไปกางเต็นท์พอไปกางเต็นท์แล้วชอบ พอชอบปุ๊บเพื่อนที่ไปด้วยกันก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมีที่อยู่ที่นั่นนะลองไปดูไหม ที่สุพรรณบุรีพอไปถึงปุ๊บว้าว เห็นปุ๊บก็เลยก็เลยเริ่มทำเลย อืม <coughs> คอนเสิร์ตนะฮะ เฉลี่ยปีละสองครั้งฮะ ไม่เยอะแต่ ยี่สิบแปดมีนา <laughs> ยี่สิบแปด มีนาที่จะจัดเป็นคอนเสิร์ตของเจมส์แล้วก็ฟลุกไอ้น้ำ อืมครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นลิปออยเต๋า ใช่
เป็นเจมส์ในน้ำแล้วพี่ลิฟก็คือเป็นเป็นเหมือนผู้จัดงาน
ใช่ครับของผม คือจะเป็นโปรเจกต์ทุกๆปีที่คิดไว้นะเช่นแบบลิปออยกับใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ <coughs> จะจัดช่วงปลายปี
เห็นล่าสุดมีเต๋าไปร่วม อ่า เพลงมาไม่ถึงนี่เพลงไม่ถึงนี่
ก็คือเป็นโปรเจกต์เมื่อปีที่แล้วเป็นลิปออยเต๋า ใช่ feedback ดี
แล้ว
ครับ
เอ๊ะเห็นเห็นลานกางเต็นท์เนี่ยตอนแรกๆตอนใหม่ๆแทบไม่มีร่มไม้ตอนหลังร่มรื่นมากเลยลงทุนเยอะ
ฮะ เราก็ใช้เงินจากจากคนที่ไปเที่ยวเนี่ยแหละค่อยๆปรับปรุง คนก็ชอบบ่นนะมันลานกางเต็นท์มันมันร้อน แล้วก็พยายามหาร่มไม้ให้เขาก็ไปซื้อต้นไม้มาปลูกทุกอย่างตอนนี้ก็ร่มรื่นแล้วอืม
แล้วแล้วคนไปกางเต็นท์เนี่ยเยอะ
ถือว่าเป็นธุรกิจที่บูมต่อเนื่อง เพราะเรารู้สึกว่าแต่ตอนแรกคิดว่า คนกางเต็นท์เนี่ย น่าจะสักปีสองปีน่าจะเลิกเลิกฮิตกันละ แต่กลายเป็นว่าตอนนี้นี่แบบคนโหยหาแบบไปเที่ยวต่างต่างจังหวัด ไปนอนแบบธรรมชาติไปเสพธรรมชาติอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งของการท่องเที่ยวนะ เราไปอยู่แบบ กับธรรมชาติจริงๆได้อยู่กับเพื่อนกับคนที่เรารัก ไปใช้ชีวิตอยู่แบบด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันสนุกนะ
ไปทุกเดือน
ตัวผมเหรอไปบ่อยมาก ผมทำช่องช่อง YouTube ด้วย
อ่า
ใช่ไปทำช่อง Live the Camper มันก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวโดยรถมอเตอร์โฮม ก็ตอนนี้ทำได้ร้อยกว่า อี พี ละ ใช่ทำมาประมาณสามปีนี้ปีที่สี่
แล้วแล้วเห็นส่วนใหญ่พาแต่หญิงไม่ค่อยพาลูกลูกไปเพราะอะไร
ใช่ ลูกไปไม่ได้ลูกติดเรียน ลูกก็จะอยู่ที่บ้านกับคุณปู่คุณย่าส่วนผมก็แบบไปเที่ยว
แล้วหญิงก็ชอบใช่ไหม
คือเป็นโชคดีที่เป็นครอบครัวที่ชอบท่องเที่ยว ไปท่องเที่ยวตามที่นู่นที่ไหนเขาบอกสวยก็ไป ที่ไหนเขาบอกตรงนี้ดีเปิดใหม่แล้วก็ไปอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ไปช่วยเป็น เขาเรียกว่าไงไปทำให้ธุรกิจของของการท่องเที่ยวประเภทนี้มันบูมขึ้นด้วย ก็คนที่ชอบ ลานเขาเรียกชอบกางเต็นท์ชอบอยู่กับธรรมชาติลองไปที่สุพรรณบุรีนะครับที่เขื่อนกระเสียวชื่อด่านช้าง Yes Camp นะฮะก็จะมีรับรองว่าตรงนี้จุดเด่นของเราเลยคือห้องน้ำ ห้องน้ำปกติผู้หญิงไปลานกางเต็นท์เนี่ยจะชอบบ่นว่าแบบห้องน้ำไม่ดีบ้างน้ำอย่างงู้นอย่างสกปรกบ้างแต่ของเรานี่แบบ เรื่องห้องน้ำนี่เป็นอันดับหนึ่ง ลองเข้าไปดูในในเพจได้ด่านช้าง Yes Camp
เห็นสนามหญ้าสวยสนามหญ้า
อือฮึ อะไรนะครับ
สนามหญ้าก็สวย
ใช่ก็คือสำหรับคนที่แบบชอบกางเต็นท์คนที่มีรถ car camp ก็สามารถไปไปจอดนอนได้
มีลานหินไหม
ลานหินไม่มีครับมีแต่ลานลานหญ้าอย่างเดียว อืม
พี่ฤทธิ์คะช่วงนี้ละครก็เยอะเรื่อยๆนะคะ
ครับ ถือว่าเป็นช่วงที่ละครออกมา on air พร้อมกันใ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 นช่วงเดียวกัน
ชนกัน
ชนกันตอนนี้ on air ชนกันอยู่ห้าเรื่อง
ฮะ
ใช่ ก็เลยแบบ
อะไรบ้างอ่ะไหนเล่า
คือปกติเมื่อก่อนมันพอพอไม่มี on air ก็ไม่มี on air เลย
ที่เห็น
ช่องสามช่องเจ็ดไทย พี บี เอส ช่องวัน จี เอ็ม เอ็ม ใช่ก็
คือถ่ายไว้นานละ
เป็นเป็นแอล จี บี ที คิว แล้วก็สองเรื่องแล้ว ใช่ มันมา on air ช่วงช่วงช่วงเดียวกันมากกว่า ครับ
ก็ยังคงได้รับแบบแอบผี เรื่อย
ฮะ คนดูอาจจะเชื่อมั้ง คนดูอาจจะเชื่อว่าแบบเราเล่นแล้วแบบเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย แต่ผมว่ามันสนุกนะ
ๆค่ะ
มันมันมีอะไรให้เราได้เล่นเยอะ
เออ
ใช่
เด็กๆอาจจะไม่รู้เราต้องดูเจนนี่นั่นคือมันจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นเรื่องแรกเลยเจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะเมื่อประมาณสัก
เนาะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วเกือบสามสิบปีแล้วอะเรื่องแรกก็เป็นเรื่องแรกเลยที่แบบ ต้องปลอมตัวเป็นผู้หญิงเข้าไปอยู่ในหอหญิง
ค่ะ
อืม
บอกบอกน้องๆเขาหน่อยว่าฉันฉันรับมานานแล้วจ้ะ
คือ คือหลายๆคนเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์รับรับรับบทนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วบอกมันเล่นได้นะมันคือการแสดงศาสตร์หนึ่งซึ่งรู้สึกว่ามันมันแตกต่างจากการเป็นผู้ชายผู้หญิงนะและยิ่งยุคสมัยนี้มันเป็นเรื่องของการเปิดกว้าง แอล จี บี ที คิว แล้วอะ ตอนนี้อย่างไทย พี บี เอส ที่ไปเล่นเงี้ยก็เป็น เป็น แอล จี บี ที คิว รุ่นใหญ่
ใช่
ที่พูดถึงเรื่องปัญหาของ
ค่ะ
ใช่ครับ พี่พี่ตั๊กกับพี่หนุ่ม ใช่เป็นการพูดถึงปัญหาของ แอล จี บี ที คิว รุ่นใหญ่และปัญหาสังคมจริงๆที่มันเกิดขึ้น อืมก็สนุกดีนะ
อ่ะ
ใช่
ที่บ้านไม่ว่า
ที่บ้านชอบ ที่บ้านดูแล้วชอบนั่งขำ
แสดงว่าเป็นสาววายแหละ
ป้ามาอีกแล้วอุ้ยป้าแต่งสวยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าที่บ้านเป็นเป็นแฟนคลับสาววายเป็นสาววาย
มันจริงๆมันการที่เราได้ได้เล่นหลายๆบทมันก็มันก็สนุกดี วันวันนี้ไปเล่นเป็นคนหนึ่งอีกวันเล่นเป็นอีกคนหนึ่งบางทีเรารู้สึกว่าบทที่เราเล่นมันเป็นการบำบัดนักแสดงดีมันเหมือนได้แบบ ชีวิตจริงแล้วไม่เราไม่สามารถทำแบบนี้ได้อะไรเงี้ยแต่พอเราไปเล่นรู้สึกว่า มันโดนใจจังมันรู้สึกเล่นแล้วผ่อนคลาย
ไปไปแอบไปเล่นแบบแซวแหย่พี่ออยบ้างไหมคะ
พยายามชวนออยเล่นหลายครั้งออยไม่ยอมเล่น
น่าน่าจะเอาสักเรื่องนะ
มันบอกว่ากลัวเล่นแล้วกลัวติดใจ
คู่กันอ่ะ เออน่าจะเรื่องคู่กันเนี่ยที่แบบเป็นวายเป็นวาย
โอ้ถ้าออยเล่นวายนี่ผมว่า เฮ้ยมันน่าได้นะแต่มันไม่ยอมเล่นนะดิเห็นพี่มอสเห็นพี่มอสติดต่ออยู่ว่าอ๋อพี่มอสอยากเล่นคู่ออย
เออพี่มอสเขาติดใจ
ดีนะเผื่อสองคนมาเจอกันแล้วเคมีตรงกันนะติดใจแล้วไปทั้งคู่นะดีเลย
พี่ได้มองยังไงว่า สำหรับเราอะค่ะการรับงาน รู้สึกว่าเปิดกว้างไหม บทบาทมากก็
มัน มันคือสิ่งอย่างที่บอกไงผมรู้สึกว่าการได้ไปเล่นเป็นคนอื่นที่มันไม่ใช่ตัวเรา มัน มันมีความสุข มันได้ไปได้เรียนรู้กับ ตัวละครหลายๆตัว แล้วพอเราเล่นแล้วคนเชื่อ มันยิ่งเป็นความรู้สึกมันมีความสุขมากกว่า คนดูรู้สึกเฮ้ยเออเชื่อว่ะอะไรเงี้ย มันเลยรู้สึกว่าเอออยากอยากอยากเล่นไปเรื่อยๆอยากหาบทอะไรที่มันแบบไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ
feedback จากแฟนๆ
feedback จากคนดูชอบฮะ บางคนเขาคาดไม่ถึงว่า เราบางทีเราเล่นบทแบบนี้ แต่พอเขาไปดูปุ๊บ มันก็มีกระแสหลายๆกระแสมานะบางคนก็มีทั้งชอบ บางคนก็ไม่ชอบ มันก็จะมีคอมเมนต์มาใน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 ที่เราที่เราลง แล้วก็มีอยู่เพราะฉะนั้นก็ดีฮะ ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันเราเปิดกว้างอยู่แล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้วาเลนไทน์แล้ว
ครับ
พูดถึงเคล็ดลับการรักรักยืนยง
โอ้โห
รักยืนยาว
ใกล้วาเลนไทน์แล้ว พูดถึงเคล็ดลับรักยืนยาว อยู่เป็นเพื่อนกันมีความสุขที่สุด จากคน คนคนรักกันน่ะบางวันบางทีมันก็มีทะเลาะกันมันก็งอนกันนะเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราอยู่กันเป็นเพื่อนกันอยู่กันด้วยความเข้าใจอยู่กันด้วยแบบเป็นคู่ชีวิตแล้วเนี่ย มันจะมันจะอยู่ได้ยาว ใช้ชีวิตยิ่งผมเป็นคนโชคดีที่ หญิงกับผมชอบอะไรคล้ายๆกัน ชอบเที่ยวชอบกินชอบอะไรคล้ายๆกันมันก็เลยชีวิตมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ โอเค ครับผม
ฝาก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 ละครแล้วก็
ละครทุกเรื่องเลย
ฝาก
ก็ฝากละคร
ฝากเรื่องนี้
เรื่องนี้ก่อนแล้วนะฮะลางปริศนาทางช่องเจ็ดนะครับทุกวันพุธพฤหัสนะครับก็ติดตามชมได้และส่วนอีกหลายๆเรื่องก็ยัง on air อยู่ก็ลองไปดูแล้วกันว่ามีช่องไหนบ้าง <laughs> นะครับผม
แล้วฝากเอ่อ ได้
อ๋ออีกเรื่องหนึ่งฝากด่านช้างเยสแคมป์นะฮะอย่าลืมนะครับที่สุพรรณบุรีใครชอบการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติไปได้ที่เขื่อนกระเสียวนะครับที่ด่านช้างเยสแคมป์ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ